น้องเบอร์โทรเลย
ค่ะ ค่ะก็คือว่าเป็นเพจดังใน ไอ จี อะค่ะ อันนี้ก็คือเขาจะมีการรับฝากขายใน ไอ จี แล้วก็พักหลังอะค่ะ ก็คือจะมีทั้ง iPhone มือหนึ่งมาค่ะ ก็คือจะเป็น iPhone มือหนึ่งที่ราคาถูกมาก รวมถึงการลงทุนนะคะ ที่หลังๆเนี่ยมีการลงทุนเข้ามาด้วยค่ะ
ของของของน้องนี่ลงทุนไป ยอดเงินเท่าไหร่
สี่ล้านกว่า
อ๋อโอนเงิน ให้เขาไปเมื่อไหร่
โอนเงินให้เอ่อรวมๆเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ ยันวันที่สิบเนี่ยที่เกิดเหตุค่ะ ค่ะ
เคยได้ของไหม
เคยได้ของค่ะ คือหนูอะค่ะ คือทั้ง iPhone แล้วก็เคยทั้งลงทุนก็คือได้ระยะยาวได้มาตลอดค่ะ
แล้วทำไมถึงไปซื้อของของเขาจากทางไอจีเคย
ค่ะเพราะว่าเอ่อร้านเนี้ยค่ะคือเครดิตนานมากทีมอะค่ะเอ่อซื้อขายร้านเนี้ยแล้วก็มีทั้ง
คิดยังไง
ร่วมการลงทุนเนี่ยมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้ค่ะคือเครดิตเขาแน่นแล้วก็ส่งจริงต้องพูดอย่างนี้ด้วยด้วยดีกว่าว่าเขาส่งจริงมันก็เลยมีการแบบว่าซื้อขายกันแบบโอนเงินสดๆกันเลยอะค่ะ
แล้วมีมีของสินค้าจริงไหม
มีจริงค่ะคือครีมก็รับมาจริงแล้วก็มีสินค้าแล้วก็ขายเรียบร้อยแล้ว
เราซื้อขายกับเขามาแล้วหลายปีแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เออแล้วแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยที่มันเกิดปัญหามันเกิดปัญหาครั้งสุดท้ายนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณเดือนเดือนไหน
เดือนเมษาค่ะ
เมษาที่ผ่านมาเราสั่งสั่งของอะไรไป
เอ่อสั่งเป็นโทรศัพท์ไปค่ะแล้วก็ลงทุนไป
iPhone
ถูกต้องค่ะ
iPhone สิบสาม
ใช่ค่ะเออมีสิบสามมีสิบสองแล้วก็สิบเอ็ด
สองสิบสามสั่งไปทั้งหมดกี่ตัว
สั่งไปเคยสั่งสี่สิบห้าสิบตัวค่ะ
สี่ห้าสิบตัว
ได้ครบ
ได้ครบ
ค่ะ
แต่แต่ครั้งที่ปัญหานี่สั่งไปกี่ตัว
ปัญหานี้ก็คือมีมีทั้งสั่งไปยี่สิบตัวค่ะแล้วก็มีเงินลงทุนทั้งหมด
ลงทุนลงทุนกับเขาด้วย
ถูกต้องค่ะ
ลงทุนทำอะไร
ลงทุนเป็นยิงแอดโฆษณาค่ะ
อ๋อยิงแอดโฆษณาด้วย
ใช่
แต่โทรศัพท์ไม่ได้
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ยิงแอดก็ไม่ได้
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ แต่ยิงแอดโฆษณา
ก็ไม่ได้
รวมรวมเป็นมูลค่าความเสียหายเฉพาะส่วนตัวของเรานี่
ค่ะส่วนตัว สองจุดหก ล้านค่ะ
สองจุดหก ล้านบาท เบื้องต้นแจ้งความไว้ที่ไหนยัง
แจ้งความไปแล้วค่ะที่เอ่อคลองหลวงค่ะ
อืม ตำรวจแนะนำว่าไงบ้าง
ตำรวจก็ให้มาตามเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ก็คือเอาหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมายื่น
อ๋อวันนี้เรานำเอกสารอะไรมาให้ทางพนักงานสอบสวน
ค่ะก็คือจะมีเอกสารเกี่ยวกับการโอนเงินค่ะว่าเออเรามีสลิปทั้งหมดนะ
กองปราบแล้ว
แล้วก็มีแชทของแอดมินนะคะว่ายอดทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นสี่ล้านกว่า
อืม ดูหน้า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 ไอจีเขาเด็หน้าตาเป็นยังไง ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่ไหม
ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่ค่ะ
เออ
หน้า ไอ จี
เสร็จแล้วเราสอบถามคนอื่นๆรวบรวมผู้เสียหายได้จำนวนสักเท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะ จำนวนเอ่อหนึ่งพันคนค่ะ รวมเป็นเงินหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
โอ้โหพันคนร้อยล้านบาท
แต่ว่าหน้า ไอ จี หนูไม่มีหนูมีแต่ว่าตรงที่เขาชักชวนมาลงทุนนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อเป็นเป็นเป็น
ว่าจะเป็นในรูปแบบนี้ว่าเปิดทุนนะคะ มีการเปิดทุนจบไวยิงแอดโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วแล้วแล้วเงินปันผลได้ยังไง
เงินปันผลก็ได้เป็นรายอาทิตย์ค่ะ เขาก็คือจะบีบมาให้เลยว่าเนี่ยอ่าลงเงินเนี่ยกี่บาทแล้วได้กำไรกี่บาทภายในกี่บาทเอ้ยภายในกี่วัน
สมมติ สมมติหนึ่งแสนลงไปหนึ่งแสนได้จะได้เท่าไหร่
ค่ะ
ลงไป
อ่าของเขาเป็นหมื่นนะคะ เช่นลงหนึ่งหมื่นจะได้ผลปังผลเนี่ยประมาณห้าพันบาท แต่ว่าในระยะเวลาห้าวัน
ห้าวัน
ใช่ค่ะ
หมื่นหนึ่ง ห้าวันได้
ได้ห้าพันบาทใช่ค่ะ
ห้าพัน
อยากให้ตำรวจกองปราบทำอะไรบ้างวันนี้อยากให้ช่วยอะไร
แล้วมี
ค่ะ อยากให้ช่วยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก็คืออยากที่จะได้ได้ตัวคนร้ายมาไวๆอะค่ะ อยากให้ข่าวมันกระจายไปมากขึ้น
ซื้อของซื้อขายกับเขามาต้องเป็นเวลาหลายปีเคยเห็นเคยเจอตัวเคยเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
โทรศัพท์คุยกันเคยไหมได้ยินเสียง
เคยค่ะมีการโทรศัพท์คุยกัน
วิดีโอคอลมีไหม
ไม่มีวิดีโอคอลเลยค่ะ
ไม่มี
โทรศัพท์คุยกันอย่างเดียว
แล้ว
ใช่ค่ะ
ครั้งหลังหลังสุดที่เขาให้เหตุผลยังไงถึงเขาถึงไม่ ไม่ส่งของ
ค่ะ เขาแจ้งว่าเอ่อยิง ad เนี่ยมีปัญหาต้องการ refund เงิน แล้วของเนี่ยคือเขาไม่ได้พูดถึงเลยก็คือเงียบไปเลยค่ะ ก็คือทั้งของทั้งยิง ad เนี่ยคือมันไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออมันมีปัญหาร่วมกันยังไง แต่ว่าคือเขาก็ไม่มีการรับผิดชอบใดๆอะค่ะ ตรงนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สักครู่นะคะ
เนี่ยกำลังรวมมาประมาณเกือบยี่สิบอะพี่ ยี่สิบได้ เพราะเพราะในนั้นแจ้งใช้ list ประมาณยี่สิบเอ็ดคุณพ่อไม่ให้ออกจากบ้าน
อันนี้เป็นหน้าเพจนะคะ เขาก็จะมีการใช่ค่ะหน้า
นะไอจี
ไอ จี Office underscore on bym ค่ะ
อ่าฮะ
วนวน
ใช่ค่ะเขาก็จะมีการให้ฝากขายค่ะ ก็คือสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยฝากขาย แล้วก็รวมถึงสินค้าที่เขามีการขายอะค่ะ
เขาขายเองด้วย
นี่ค่ะหนูก็รับมาค่ะ พวก iPhone สิบสอง ก็คือมีจริงนะ เนี่ย iPhone สิบเอ็ดอะค่ะ ที่รับมาเลยเนี่ย หนูก็รับมาจากร้านนี้ค่ะ ก็คือเราก็ขายด้วยนั่นแหละ แล้วก็รับมา
เรารับมาขาย ได้ของมา เราก็มาขาย
ใช่ค่ะ
ราคาเขาต่ำกว่าตลาด
อย่างเงี้ยค่ะ
หรือไง
ใช่ค่ะ
ราคาอย่าง iPhone สิบสามเนี่ยรับจากเขามาเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าไอโฟนหนูปกติจะรับสิบเอ็ดกับสิบสองด้วยค่ะ
อ่ะ
อ่าสิบสามเนี่ยประมาณสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าแล้วเรามาขายต่อนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไอตัวสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะขายหมื่นห้าเอ้ยเออสิบสองอะขายหมื่นห้าหนูขายประมาณสองหมื่นแล้วก็ iPhone สิบ สิบ ใช่ค่ะ
เลื่อนเลื่อนภาพไปเรื่อยๆ
อย่างสิบสามอ่ะนะสิบสามมีไหม
สิบสามมีน้อยค่ะ
สิบสามมีน้อย
ใช่ค่ะคือรับมาจริงๆเรารับร้านนี้มาจริงๆแล้วก็ได้สินค้าตลอดอะค่ะ
อืม
ใช่
ชื่อเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อ
ชื่อไอจี ไอจีเขาอ่ะ
อ่า office underscore on bym ค่ะ
เป็นออกเป็น official อ่ะเป็น
ค่ะ
เปิดประตูเลย
คนเดียวนะคนเดียวนะผลนะ โดนไปสี่ล้านนะคนเดียวอะ ไม่เอาหรอกต้องวัดสี่หมื่นสี่อย่างก็
เออเออ